ไปต่อกันที่รายการนี้เลยละกันนี่ก็แซ่บไม่แพ้โฟโต้บุ๊กเหมือนกันนะคะกับแม่บ้านประจันบานค่ะสัปดาห์นี้นะคะแฟนๆชาวไทยรัฐทีวีจะได้พบกับแขกรับเชิญสุดแซ่บนี่เลยตุ้ย เกียรติกมลนั่นเองค่ะ ก็เป็นนักร้องมากความสามารถนะคะมาร่วมเปิดอกเปิดใจในช่วงผู้ชายในฝันค่ะงานนี้3พิธีกรสุดแซ่บของเราเอาอีกแล้วค่ะจะพาไปล้วงลึกถึงเรื่องลับๆของนักร้องหนุ่มทั้งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแฟนคลับเอ๊ยยังไงกันนะคะชีวิตในวงการบันเทิงรวมไปถึงเรื่องที่หลายต่อหลายคนอยากจะรู้ซึ่งบรรยากาศก็สนุกสนานเป็นกันเองเป็นอย่างมากค่ะโดยนักร้องหนุ่มก็เผยว่าเตรียมเพลงมาโชว์ให้แฟนๆได้ฟินกันอีกด้วยค่ะ
คุ้นเคยกับพี่ๆเขาอยู่ครับผมแล้วมาได้มาเมาส์มอยกันอยู่ในรายการสนุกสนานดีครับผมชวนหาเรื่องให้มีเอามาเมาส์กันสนุกสนานทั้งเรื่อง การใช้ชีวิตการ สนุกสนานกับเรื่องแฟนคลับที่เคยเจออะไรเงี้ยฮะก็คือแปลกดีสนุกดีแล้วก็มีมุมดีๆที่เราเอาหยิบยกมาพูดกันในรายการได้ด้วยกับ
รวมไปถึงเรื่องแซ่บๆด้วยมีอะไรไหมคะ
แซ่บๆอะครับ
มอไซค์อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีฮาๆกันในรายการครับมีทั้งพี่แกล้งผมแล้วผมแกล้งพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมไงก็ฝากติดตามนะครับรายการแม่บ้านประจันบานนะครับทุกวันพุธพฤหัสศุกร์ครับ 11 โมงเช้าครับผมติดตามเทปผมไม่ได้ครับสนุกแน่นอนครับ
ค่ะถ้าอยากรู้ว่าสามสาวแม่บ้านประจันบานของเราน่าอิจฉาขนาดไหนอย่าลืมเปิดดูแล้วกันนะคะสำหรับรายการแม่บ้านประจันบาน 11 โมงนั่นเองนะคะวันนี้หมดเวลาของข่าวบันเทิงแล้วค่ะเชอรี่ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ